นับนับนับ น้องนับเลขเป็นหรือเปล่า นับหนึ่งถึงสิบได้ไหมใครนับเลขเป็นคือคนเก่งใครเก่งนับเลขคือคนนี้จะนับถึงสิบให้ดู หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ นับถอยหลังดูสิ สิบ เก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่สามสองหนึ่งเยี่ยมมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนหกและเจ็ดกันค่ะครูก็ได้เตรียมภาพที่น่าสนใจมาให้เรียนได้ชมด้วยนะคะเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ชันชันชัน จากในภาพคือสัตว์ชนิดใดคะแมวน้ำนั่นเองค่ะแมวน้ำเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมักจะออกล่าปลาเป็นอาหารนะคะสีของแมวน้ำมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสีคือสีเทาสีน้ำตาลและสีดำค่ะจากในภาพมีแมวน้ำที่อยู่บนก้อนน้ำแข็งกี่ตัวเอ่ยเรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแมวน้ำที่อยู่บนก้อนน้ำแข็งห้าตัวนั่นเองค่ะแล้วถ้านับเพิ่มแมวน้ำอีกหนึ่งตัวที่อยู่ด้านล่างจะมีแมวน้ำจำนวนเท่าไหร่คะ จากห้านับเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหกนั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะเอ แล้วเราจะสามารถเขียนแสดงจำนวนหกได้อย่างไรบ้างคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือเยี่ยมมากเลยค่ะเราไปฝึกเขียนกันเลยค่ะ เรามาฝึกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกกันก่อนเลยนะคะโดยในการฝึกเขียนให้นักเรียนสังเกตเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้นะคะเพราะเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้จะเป็นเหมือนเส้นบรรทัดในสมุดของนักเรียนนั่นเองค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขหกอาราบิก นำดินสอจิ้มด้านบนเกือบเกือบจะถึงเส้นขอบบน แล้วลากเส้นโค้งลงไปจนถึงข้างล่าง แล้วลากเส้นโค้งอีกครั้งหนึ่งกลับขึ้นมาถึงประมาณกลางๆนะคะ แล้วก็ไปบรรจบกันแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราลองมาเขียนพร้อมกันดูนะคะ ให้นักเรียนชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมกันนะคะ จิ้ม โค้ง แล้วก็กลมกลม อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้ม โค้ง แล้วก็กลมกลม เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม โค้ง แล้วก็กลมกลม ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขหกไทยค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขหกไทย นำดินสอ จิ้มตรงตำแหน่งลงจากตรงกลางเล็กน้อย ม้วนหัว โค้งไปข้างล่าง แล้วก็โค้งกลับขึ้นไปถึงข้างบนนะคะ แล้วก็ชูหางขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ตัวเลขหกไทยจะมีลักษณะคล้ายกับคนหลังงอเลยค่ะ เราลองมาฝึกเขียนพร้อมกันดูนะคะ ชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้ง ชูหาง เยี่ยมมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้ง ชูหาง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้ง แล้วก็ชูหาง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือค่ะ นักเรียนลองสะกดคำว่าหกพร้อมกันดูสิคะ หอ โอ กอ หก อีกครั้งหนึ่งค่ะ หอ โอ กอ หก เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนลองสังเกตคำว่าหกดูนะคะ คำว่าหก สระโอจะลดรูป เราไม่ต้องเขียนนะคะ เขียนแค่หอหีบกับกอไก่ก็พอค่ะ สรุปว่าเราสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์เขียนแสดงจำนวนหกได้ค่ะ ยังมีภาพที่น่าสนใจอีกหนึ่งภาพค่ะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เจนเจนเจน เพนกวินนั่นเองค่ะ จากในภาพมีเพนกวินอยู่จำนวนเท่าไหร่คะ เราไปนับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเพนกวินอยู่เจ็ดตัวค่ะ เอ แล้วนักเรียนจะเขียนแสดงจำนวนเจ็ดได้อย่างไรคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ เยี่ยมมากเลยค่ะ เราไปฝึกเขียนพร้อมกันเลยค่ะ เรามาฝึกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกกันก่อนเลยนะคะ ในการฝึกเขียนให้นักเรียนสังเกตเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้เช่นเคยนะคะ เพราะเส้นสีฟ้าสองเส้นนี้จะเป็นเหมือนเส้นบรรทัดในสมุดของนักเรียนค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขเจ็ดฮินดูอาราบิก นำดินสอจิ้มด้านบนตรงเส้นขอบ แล้วลากเส้นตรงไปข้างหลัง จากนั้นลากเส้นเฉียงลงไปถึงข้างล่างค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราลองมาฝึกเขียนพร้อมกันดูค่ะ ชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลย พร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ลากตรง แล้วก็เฉียง อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้ม ลากตรง แล้วก็เฉียง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม ลากตรง แล้วก็เฉียง เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขไทยค่ะ วิธีการเขียนตัวเลขเจ็ดไทย นำดินสอจิ้มด้านล่าง เกือบๆจะถึงเส้นขอบ ม้วนหัวกลมๆ แล้วลากขึ้นไปถึงด้านบน โค้ง โค้ง แล้วลงไปถึงข้างล่าง แล้วลากหางยาวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ตัวเลขเจ็ดไทยจะมีลักษณะคล้ายกับตัวเลขสามไทยมากเลยค่ะ แตกต่างกันตรงไหนคะ ใช่ค่ะ ตัวเลขสามไทย ขีดกลางจะลากลงไปถึงข้างล่างสุด แต่ตัวเลขเจ็ดไทย ขีดกลางจะลากลงมาเพียงเล็กน้อยค่ะ เมื่อเห็นความแตกต่างแล้ว เรามาฝึกเขียนตัวเลขเจ็ดไทยพร้อมกันเลยค่ะ ชูนิ้วชี้ข้างที่ถนัดขึ้นมาเลยค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ม้วนหัวขึ้นไป โค้งแล้วก็โค้งลงไป ชูหาง เยี่ยมมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ จิ้ม ม้วนหัวขึ้นไป โค้ง โค้งลงไป ชูหาง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนลองเขียนเองดูนะคะ จิ้ม ม้วนหัวขึ้นไป โค้ง โค้งลงไป แล้วก็ชูหาง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือค่ะ นักเรียนลองสะกดคำว่าเจ็ดพร้อมกันดูสิคะ จอ เอ ดอ เจ็ด อีกครั้งหนึ่งค่ะ จอ เอ ดอ เจ็ด เยี่ยมมากเลยค่ะ สรุปว่าเราสามารถใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงจำนวนเจ็ดได้ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปเราลองมาทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันเลยค่ะ เจนเจนเจน เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน เราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ชะดา ในภาพคืออะไรเอ่ย ปูนั่นเองนะคะ มีปูกี่ตัวคะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีปูหกตัวค่ะ เอ แล้วตัวเลขหกฮินดูอาราบิกเขียนยังไงนะ ใครเขียนได้ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม โค้ง แล้วก็กลมกลม เก่งมากเลยค่ะ เอ แล้วตัวเลขหกไทยล่ะคะ ใครเขียนได้ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ม้วนหัว โค้ง แล้วก็ชูหาง และสุดท้ายตัวหนังสือค่ะ ใครสะกดคำว่าหกได้บ้างเอ่ย สะกดพร้อมกันเลยค่ะ หอ โอ ก หก เยี่ยมมากเลยค่ะ แต่เวลาเราเขียนเนี่ย เราจะเขียนแค่หอหีบกับกอไก่นะคะ เก่งมากเลยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะจ้าดา ในภาพคืออะไรเอ่ย หอยนั่นเองค่ะ มีหอยกี่ตัวกันนะ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีหอยเจ็ดตัวค่ะ เอ แล้วตัวเลขเจ็ดฮินดูอาราบิกเขียนอย่างไรกันคะ ใครเขียนได้ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะ เขียนพร้อมกันเลยนะคะ จิ้ม ลากตรง แล้วก็เฉียง เก่งมากเลยค่ะ แล้วตัวเลขเจ็ดไทยล่ะคะ ใครเขียนได้ชูนิ้วชี้ขึ้นมาเลยค่ะ เขียนพร้อมครูเลยนะคะ จิ้ม ม้วนหัวขึ้นไป โค้ง โค้งลงไป แล้วก็ลากหางยาว เยี่ยมมากเลยค่ะ และสุดท้ายตัวหนังสือค่ะ นักเรียนสะกดคำว่าเจ็ดพร้อมกันเลยค่ะ จอ เอ ดอ เจ็ด เก่งมากเลยค่ะ จากกิจกรรมในวันนี้สรุปได้ว่าตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ เป็นสัญลักษณ์ใช้เขียนแสดงจำนวนได้ค่ะ ครูหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ